นะครับถือผ้าไตรไว้ ซึ่ง
เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ฝ่ายพิธีทุกท่านสาธุพร้อมกัน3 ครั้งโลกสา ธุกี่วินาทีจะได้เข้าสู่มณฑลพิธีการถวายพระถวายยังพระสงฆ์ที่จำพรรษา ในอาวาสวัดเดิมบาง บุญ
ครับเรียนเชิญครับท่านรองบรรยาตแตงโม นะครับเรียนเชิญครับ
ยกครับยกครับ
สาธุสายช่วยเป็นประธานสาย
ได้เราทำเพลงไว้จะสักที
เดินทางกันมานะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง โอ้โหรถขึ้นแห่ยังไม่เสร็จนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
สา ธุ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รูปใด เห็นไม่สมควร จง
สวากขาโตภะคะวะตา
ก็จะนำไปสรรสร้างจรรโลงพระพุทธศาสนา
พันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะ
ดีนะเนี่ยเมื่อกี้เขต เอาแล้วแค่ท่าสามตีเลยเนี่ย
ได้ครับสแกนได้ครับ
โอ้
สแกนได้
สแกน เรียนเชิญพิธีกรต่อครับ
ชยามา
โอโนชยามา
สาธุโน
แม้กระทั่งทางสงฆ์ทั้งในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็จังหวัดต่าง
ต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนา บุญรักษา
สุขันธกร ลำดับที่5ขอเชิญคุณแม่ไร้ดวงแก้ว ลำดับที่2ขอเชิญคุณ
สันติเกยังมุนิวรวัจ
พรุ่งนี้นะครับนะ เชิญครับนะโอ้โหนี่ยังมาเป็นชุดๆนะครับยังไม่หมดนะครับ
ดวงก็จะได้ดีด้วยนะเดี๋ยวพระพุทธ